เหรอฮะ
เราเริ่มแล้วอาการเริ่มออก
อันนี้ก็ ละมุดนะคะพี่เอสถึงแมงทับพลูแล้วนะคะ
นี่ถึง
ต้องขอ
เขาบอกว่ากินกันอร่อยมากหวานกรอบนะคะ
อย่างปลอดภัยที่สุดเนาะ
นี่ค่ะยูทูบเบอร์จ้องเลย
ห่ออะไรมากลางๆเนี่ยห่อเกลือเหรอ มีห่ออยู่กลาง
พี่แดงยังไม่มั่นใจนะฮะ
อ๋อแก๊สโอ้ผมนึกว่าห่ออะไรแล้วมีห่อ
อะไรก็วางยา
อ่ะลุงวางชิมให้หน่อยค่ะ ลุงวาง
ปะตอลองมาชิมลูกนึงหวานจริง
โอ้โหเป็นไงคะ
หวานจริง
ช่างตั้มบอกจะตามไปทีหลัง
เขาบอกว่าหวานก็คือหวาน
เอาก็ต้องลองชิมดิ
โอ้ยถ้าหวานก็บอกว่าหวาน
เอาชิม
เอาปลาโซลองยาอีกแล้ว
ทุก
ต้องชิมด้วยตัวเองจะได้
มันเป็นละมุดกรอบจ้ะ
มุดกรอบ
นั่นเห็นไหม
เป็นไงอร่อย
อร่อยอร่อย
ฟันจะไม่ค่อยมี
หวานใช่ไหมปะตอ
ฟันไม่มีก็เอาข้างหน้าสิข้างนี้มันไม่มี
โอ้โหเห็นไหม
ออกมันหวาน
จะซ้ายทีขวาทีแกก็กลืนแล้ว
มาละละ โยโยเต่งอ่ะ
อันนี้มีอะไรแล้วมีแต่ละมุด
บอกเสียงเดียว
จ้อง
ไม่น่าหรอให้เปิดวันอาทิตย์ เพราะวันอาทิตย์ศุกร์ใช่ไหม
อันนี้ช่องอะไรคะ
แดง channel
แดง channel อโนนะวะน่ะ
ช่องพี่เฟื่อง
channel ค่ะเฟื่องบุญชูค่ะ
ฮะ บุญชูยังเดี๋ยวยังไม่ได้กดเลยนะคะเนี่ยยัง
กดแล้วเราต้องรีบกดเดี๋ยวลืม
ใช่ใช่ใช่
channel ค่ะ
แล้วกดให้ปลายฟ้ายังคะ
มันไม่มีปัญหาเรื่องนั้น
ปลายฟ้า channel
ผมกดกระทั่งปลายฝนต้นหนาวเลยนะผมไล่มาเลยนะ
ไทยบ้านป้าไทยบ้านไทยบ้านนะต้องขอขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆนะครับผม
มาแล้วนะครับ
เครื่องนี้ยังไม่กดให้
มาแล้ว
ไปกดให้เครื่อง
ลองเปิดแล้วใช่ไหม
เครื่องนี้ถ้ากด
เปิดแล้วมาช้าดิไม่ทำคลิป
เด้งออก
ไม่ได้ทำคลิปเลย
หวานหวาน
นี่นะคะก็หวานมากอ่ะพี่มนาลอง
ให้ เปิดวันจันทร์นะครับ
เดี๋ยวไปอยู่แล้วข้าวไม่หม้อ
อ้าว
ข้าวไม่หม้อ
อ๋อนี่ลองไปก่อนเนาะ
ละมุดสุโขทัย
อันนี้เขาเชื่อใจนะเชื่อใจเลยล่ะ
ล้างน้ำแล้วเรียบร้อยแล้ว
อ๋อล้างแล้วใช่ไหม
ละมุดสุโขทัย
โอ้หวานครับผม
อันนี้เป็น
อ่ะชิมหรือยัง
ยิ้มแล้วกัดแล้วนะ
ชิมเลย อากาศแล้วเหรอ
เอายังไม่พากันชิมเลยเนี่ย
ยังไม่เห็นเลย
โอ้เลยครับแต่ว่าผมเนี่ยเป็นคน
นั่นแหละวางยาไง
อันนี้เป็นสารเร่งเนาะครับเนาะนี่สาร
เป็นหนูทดลองยานะคะเนี่ย
สารเร่ง
พี่แดงก็พูดไว้สารเร่ง
เป็นสารเร่งเนาะ
มันอันตรายนะน่ะ
เนี่ยเขาใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เป็นไง
เดี๋ยวหาที่นั่งก่อน
อ๋อหาที่นั่งเหรอโอ้โห ทรงตัวไม่อยู่แล้วสิ อากาศไม่น่าออกเร็วขนาดนี้
ไม่นั่งก่อน จะได้แบบกินอะไรลูกได้
กี่นาทีแล้วเนาะ
ที่ว่าจะนั่งอาจจะนั่งใกล้ๆใช่ไหม
คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อน
ได้3 นาที
กินต่อ
ก็เมื่อวานนี้เราก็เป็นของฝากจากกำแพงเพชรนะพี่เนาะ
กำแพงเพชรกับสุโขทัย
ครับผมขอฝากครับปูระบุไว้ด้วยต้องเปิดวันอาทิตย์นะครับ นะวันนี้เราวันอาทิตย์เรามาเปิดแล้วโอ้สุกพอดีเลยฮะ
เนาะสุกพอดีเลยเนาะ สุกกลางทางแล้วเขาสุกมากลางทางแล้ว
มาส่งซิกหน่อย
อันนี้ก็ถ้าตายก็ตายก่อนเขานะคะ
ครับผมเอ้าผมคิดว่าพากันชิมหมดทุกคนแล้ว อุตส่าห์วิ่งมา
ชิมเรียบร้อย
โอ้
ที่ช่องชื่ออะไรช่อง
ป้าไทยบ้าน channel ป้าไทยบ้าน
อื้อหืออร่อยครับทุกคน
ป้า
เปิดเรียบร้อยชิมแล้วเรียบร้อย ครับหวานๆแซ่บ
ครับ ชิมต่อ
ลูกเดียวไม่พอนะคะ ต้องติดใจนะคะ3-4 ลูกแล้วนะคะเนี่ย
หวานดีฮะเอ้า ลุงวางรอเลยอ่ะ
ไม่ได้รอ
ติดใจละมุดสุโขทัยค่ะละมุดสุโขทัย ช่องมานานะคะมานา มานา
เอาสักน้ำรอ
มานา channel ใช่ไหมมานา channel ใช่ไหม
มานาสตอรี่ครับ
อ๋อมานาสตอรี่
ครับผม
หลายช่องจัดนะคะจำไม่ได้นะคะ
ตอนนี้ก็ ลูกที่สองของผมแล้วฮะตอนนี้ฮะ เอาพากันเกรงใจไม่ได้กินได้พวกเจ้า
รอดูอาการ
พูดบ่
นะ
เล็กกว่าอีก
มื่อเช้าขอย่างไปทั้งคุณไปกันกินข้าวมาก
เล็กจนรีบ
ย่างกินน้ำมัน ย่างผ่านมาไหนเขาจะให้เขากินข้าวย่างผ่าน
เล็กธรรมดา
เปิ้ลกินก่อน อิ่ม
อันนี้ไม่ได้อ่านนะอันนี้ทำคลิปอยู่นะคะ
หวานเอาแบ่งไว้ให้หลายๆ
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะเพื่อนๆ